สิบเจ็ด กับหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
ของคงสิทธาครับกับสลาตันอ้าว ประเภทเดินเปิดเกมนะครับถูกตลาดครับสำหรับสลาตันคงสิทธา
ตัวใหญ่ก็เตะเขาก็เท่านั้นครับ ต้องออกครับต้องออกครับโอ้ยหวดก้านคอครับ ตามด้วยศอกครับ
แข้งซ้าย รวบใน
เดินขู่ครับทางด้านของสลาตัน ต้นขาครับขึ้นบนนะพยายามจะทิ้งขวาครับ
ชิงต่อยก่อนเลยครับ
มา มาช้าหน่อยแต่มาแรงครับคามานี่ น่าจะกวาดสลาตันโอ้ยจะกวาดให้ล้มครับ
โอ้ย โอ้โหแข้งขวาเต็มๆครับ ได้แล้วครับมามีเรียกครับเชิญแขกก็ต้องไปหน่อยครับสลาตัน ฟันไปที่ต้นขาครับต้องระวังหมัดของคานานี่นะครับหมุนศอกกลับ โอ้โหเต็มโชว์เลยครับมาทุกรูปแบบแล้วครับ
แม่ โอ้โหแกเตะแต่ละดอกนี่น่ากลัวมากครับแข้งของสลา ไม่ได้รับการชูมือก็ยังไม่เบาใจแล้วครับลุ้นนะครับลูกทีมครับ สวมหมวกสองใบแล้วครับวันนี้ ทั้งหัวหน้าคณะทั้งพิธีกรครับเอาครับ ต้องระวังครับหมัดของ คานานี่นี่ไม่เบาครับ
ขยับไปใกล้ๆ โอ้ยต้องระวังศอกครับมีศอกงัดนะครับคานานี่
อ้าวอ้าว
มาแล้วครับโอ้ยเลือด
อ้าว
มาหรือยัง
นี่นะครับ แตกหรือเปล่าครับแตกหรือเปล่า
แหม โอ้ยไต่ก้านคอ
โอ้ยดูครับเชียร์คานานี่
ดึงศอกกลับไปแล้วครับ คานานี่
แล้วแกกล้าโชว์ครับครับดูครับ
โอ้โหดึงมาเสียบครับ โอ้โหเจอศอกงัดทีเดียวแตกเลยครับ แม่แต่ว่าไม่สนใจเลยครับตอนนี้ครับสลาตันครับจะเอาคือ
ในขอบสนามขอบสังเวียนนี่แม่มันดังสะใจดีเหลือเกินครับ
หมดยก แม่ครบรถจริงๆครับเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับซัดกันแหลก แฟนมวยยิ้มได้นะคือความสุขของเราครับ ตีโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
แม่ ฉันจะบินอีกแล้วล่ะครับ
โอ้แล้วดูครับเสียเลือดแทนที่จะเพลียครับกลับกลายเป็นคึกเลยครับสลาตันครับเดินไล่อัดทางด้านของคานานี่ครับ แตกหรือเปล่าครับโอ้คานานี่แตกจนได้ครับบริเวณกลางศีรษะตีนผมนั่นเลยครับ
สบายมากครับไปต่อครับเอาฤาษีบทยาเลย
แม่ยิ่งได้ใจเลยครับตอนนี้ครับสลาตันโอ้โหต้องระวังนะครับเข้าไปมี
อย่าถอยครับ โอ้โหเตะ
ไปที่สลาตันคงสิทธาครับโอ้โหอาศัยหัวใจเพชรครับเดินไล่อัดเอาชนะคะแนนโมฮัมหมัดคานานี่จากอิหร่านไปได้ครับ